สวัสดีครับสวัสดีทีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับวันนี้ บ่าวสัญญานี่ครับมาสวัสดีอยู่ทุ่งนาครับนะ เกี่ยวข้าวครับนะ ครับบรรยากาศครับเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวลมครับ อืม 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 บรรยากาศครับมานะอย่ามาเบิ่งการเกี่ยวข้าวแบบใช้ คนเกี่ยวครับแบบลงแขกเกี่ยวข้าวกันนะครับ สวัสดีครับ นี่บ่าวสัญญามาเกี่ยวข้าวครับมานะครับ พี่พาน้องมาเบิ่งการเกี่ยวข้าวแบบใช้แรงงานคนเกี่ยวครับพี่น้องเอ้ย
ว่าแต่มันเรื่องก็ว่าตีแล้ว โอ้ยเอาเหมาหันเลี้ยง ดำนะลูกว่าพื้นลูกกิน เรื่องนะ
บรรยากาศครับการเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง ใช้แรงงานคนเกี่ยวครับนี่ครับ จะญาติกันนะครับเกี่ยวซอยกันครับพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวนี้เขาผสมหลายอย่าง
อย่าไปดูดูว่า กับกับดูว่า
ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ มีแต่ญาติกันนะครับมาเกี่ยวข้าวซอยกันครับนะ ข้าวที่หนาบ่สัญญาเฮ็ดไว้นะครับนี่ครับ
มันได้
เขาก็เรียก
ยิบยางมันได้ยศหมดนะ เร็ว ไปตั้งวันมาเกี่ยวเขา พอเสียเวลาแล้วไปอันเไปอันนี้ เราก็ไม่ได้เห็ดโกใหญ่เอาโกใหญ่
เทเนาะ
แแค่
เท คนนี้ตัว เทมาให้ไงก็เก่าตัว
งามแค่นี้เนาะพอดีแล้วเนี่ย ทำนี้แล้วพอดีแล้วสีดำนี่นะ
เฮ็ดน้อยก็มีเทก็มี เทไปหลายเทแล้วก็แข่งกันเหงา
ใบลาอันประจบแล้ว มาต้นหูแกก็ไปรายงานตัวอยู่ภาษา เรื่องยาเฮินเนาะ
มาแล้วจะบอกได้รายงานตัวจะบอก
แล้วมาแล้วหน้าว่าจะเด็ด เฮีย ลูกนี้ส่งเฮียกับนี่
ครับบรรยากาศครับพี่น้องนะครับ
วงไม่ไม่นี่หึงเช้าหึงแรง
เกี่ยวโตครับพี่น้อง รอบบ่ายครับวันนี้นะ งานครับพี่น้องเลย
กล้องบอกว่ามึง นั่งเข้าอ่ะ
เข้าครับพี่น้องเลย เยอะครับ
ถ่ายคลิปมัน
โอ้คนเฮียนหัวลูกนี่นะ เกี่ยวเข้าครับพี่น้องเลย หามาเบิ่ง มีการเกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับนี่ครับ
เกี่ยวเข้า เกี่ยวไหวบ่ดิ
นี่ครับ เกี่ยวแบบไหนตา
หืมเกี่ยวนี่เนาะ
สอนสอน
เนี่ย
เอานี่ครับ
เนี่ย
นี่ครับ เกี่ยวข้าวครับพี่น้อง
อืม
ครับบรรยากาศครับพี่น้องเลย ครับ ไปเลี้ยวแล้วครับอย่าให้เครื่องครับพี่น้อง
หมดแล้วแล้วดิ
อืม ครับแล้วก็ ให้หนึ่งนี่ครับ ครับพี่น้องนี่ครับการเก็บข้าวครับ แบบนี้แบบนี้ตัวเนาะโอ้ย ตากเลยครับ
เอา
นี่ครับ บรรยากาศครับเกี่ยวข้าวครับพี่น้องมันนะ แปดชีวิตครับ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้องให้สุดท้ายครับนี่ครับ บรรยากาศยามแลงครับ สี่โมงแรงแล้วครับ บรรยากาศครับ ยามแลงครับ ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ครับยังบ่แรงครับ อืม ครับยังบ่แรงครับพี่น้อง สานบ้านเฮาช่วงนี้ครับเกี่ยวข้าวครับ หน้านี้ครับหน้าฤดูการเก็บเกี่ยวครับผลผลิตครับ ครับ บรรยากาศยามแลงครับตอนแรงครับ คลิปนี้บ่าวสัญญาก็บ่มีหยังไล่นะครับมื้อนี้บ่าวสัญญาก็เอาบรรยากาศนะครับการเกี่ยวข้าวอีสานบ้านเฮานี่ครับ มาฝากผีตอนน้องครับ <laughs> กับฤดูกาลช่วงหน้าหนาวครับหน้าเก็บเกี่ยวครับพี่น้องฝากผีตอนน้องครับมักอะไรทุกใจก็แชร์ครับกดติดตามบ่าวสัญญาด้วยครับ เพื่อให้บ่าวสัญญา มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง โอ้ยชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ ครับ ลาไปด้วยบรรยากาศการเกี่ยวข้าวครับ ครับ ตอนนี้แรงครับพี่น้อง